สวัสดีค่ะเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคน วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่คลิปแรนดอมนะคะ นี่เป็นพลังงานโดยรวมอาจจะตรงมากอาจจะตรงน้อย หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลือกรับแต่สิ่งดีๆไปหากมีสิ่งใดที่ฟังแล้วไม่เข้าใจ แสดงว่าไม่ตรงกับพลังงานของเราก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ พอเกิดไม่เกิดพอซื้อไม่ซื้อเทวดาประจำตัวของทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ หากมีสิ่งใดอยากจะบอกอยากจะเล่า อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รับได้รู้ก็ให้ผ่านมาทางหน้าไพ่ได้เลยนะคะ หากมีสิ่งใดที่แม่หมอก้าวล่วงหรือผิดพลาดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ดูซิว่า วันนี้ไพ่แสงสุข สิ่งใดที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆหรือว่าเกิดไปแล้ว หลังจากที่มาชมคลิปแม่หมอในวันนี้ วันนี้อาจจะพูดเสียงดังไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่า มาทำคลิปที่ทำงานก็เลย ต้องเสียงเบาหน่อย ดูซิว่ามีสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆหรือเกิดขึ้นไปแล้ว เพื่อนๆมีสิ่งใดที่เพื่อนๆมันจะเข้ามาให้เราไขว่คว้านะ เป็นโชคลาภเป็น สิ่งที่มีมูลค่านะ มันใกล้จะมาให้จับต้องได้แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาแต่ว่าใกล้แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นเวลากลางคืนใช่ไหม มันยังไม่สว่างถ้าเป็นเวลากลางคืนก็แสดงว่ามันยังมืดอยู่ มันยังไม่สว่างยังไม่เห็นพระอาทิตย์ แสดงว่าใกล้เข้ามาถึงแล้ว สิ่งที่จับต้องได้ก็เงินทองหรือว่า หน้าที่อะไรที่มันหรือว่าสิ่งที่เราไปวาง โปรเจกต์ไว้หรือว่าสิ่งที่เราไปทำธุรกิจไว้อะ มันเหมือนจะ จับต้องได้แล้วมันเหมือนจะได้รับผลตอบแทนผลกำไรกลับคืนมาอะไรเงี้ย ทำไมมี ไพ่ไอ้นี้ด้วยถูกดึง ซ้อนกัน เพราะอะไรถึงยังจับต้องไม่ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเปิดให้ครบก่อน นี่ ใกล้แล้ว มันซ้อนกัน เดี๋ยว ทำให้แตก ตีไพ่ให้แตกกันนะ ไพ่ชอบซ้อนกัน อันนี้หวังว่าไม่ซ้อนเนาะโอ้ย รับมีดเลยเหรอ เห็นไหมเพื่อนๆ สิ่งที่ คุณหวังไว้อ่ะ นี่ เพื่อนๆเป็นคนนี้แหละ ที่เหมือนกับทำพลังงานตัวเองได้ดีอ่ะ แล้วก็ สามารถรับรู้ดู จิตข้างในตัวตนของตัวเองอ่ะได้แล้วเหมือนกับว่า ขึ้นไปในขั้นที่ดีอ่ะ ขึ้นไปในขั้นที่สูงแล้วก็มั่นคง เห็นไหมคุณนั่งอยู่บนเนี่ยตะปูเนี่ยแต่คุณไม่รู้สึกอะไรแล้วคุณ ใครจะยังไงก็ช่างฉัน รับรู้ฉันดูจิตของตัวเองแล้ว ฉัน เข้าใจแล้วว่า สิ่งนี้เป็นยังไงสิ่งนั้นเป็นยังไงอะไรเงี้ย ความที่เคยไปถูก เหมือนกับฉุดรั้งอ่ะบางสิ่งบางอย่างที่เคยฉุดรั้งคุณไว้อ่ะ ในอดีตอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าอะไร คุณดื้อหรือเปล่า คุณดื้อคุณดันทุลังที่จะทำอะไรแล้ว มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพ่อเกิดแม่เกิดพ่อซื้อแม่ซื้ออะไรเงี้ยเขาเหมือนกับเตือนคอยเตือนคอยดึงไว้อ่ะเดี๋ยวก่อนมันยังไม่ถึงเวลาอะไรเงี้ย ให้คุณใจเย็นๆให้คุณไปฝึกสมาธิเนี่ยตอนนี้คุณฝึกสมาธิได้ดีมาก สิ่งที่คุณกำลังจะไขว่คว้านั่นน่ะมันกำลังจะมาถึง แต่คุณต้องรีบนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันใกล้เข้ามาถึงแล้วก็พอมันมาถึงอ่ะคุณจะต้องไขว่คว้ามันอ่ะไม่งั้นอ่ะ มันก็จะหมดเวลามันเป็นไพ่ที่ว่า เด็กสองคนเขาเล่นเรือใช่ไหม เป็นเรือกระดาษอ่ะ มันจะอยู่ได้ไม่นานอ่ะ คุณก็ต้องรีบไขว่คว้าสิ่งเนี้ย ไม่ว่าคุณคิดอะไรไว้ก็ตามอ่ะ คุณคิดโปรเจกต์ไว้งานอะไรไว้ สิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังจะคิดจะวางแผนจะทำอ่ะ รีบทำแล้วก็ มันจะได้รับผลตอบแทนเนี่ยที่คุณจะต้องจับต้องได้ ขอให้คุณ เหมือนกับเชื่อมั่นและศรัทธาเนี่ย เชื่อมั่นและศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ แล้วก็ถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจอะไรอ่ะ คุณก็ต้อง ขอคำปรึกษาจากผู้รู้ ขอคำปรึกษาจากคนที่เขาเคยผ่าน ประสบการณ์อะไรมาก่อนอ่ะ เคยผ่านประสบการณ์ เคยผ่าน บทเรียนอะไรมาคนที่ เขามีความรู้มีประสบการณ์นั่นแหละ ให้ไปปรึกษาเขาแล้วก็ เชื่อแล้วก็ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ สิ่งที่คุณจะทำ มันก็จะสำเร็จเพราะว่าอะไร ถึงแม้จะเคยถูกฉุดรั้งในอดีตใช่ไหมแต่ว่า มันก็เป็นเพราะความดื้อของคุณไง ความดื้อคุณดันทุรังที่จะ ทำมันอะไรเงี้ยคุณไม่ ช้าๆค่อยๆทำอะไรเงี้ยแต่ว่าถึงแม้ คุณจะเคยถูกฉุดรั้งก็ตาม แต่ว่าคุณก็มี เหมือนกับญาติผู้ใหญ่เหมือนกับใครสักคนที่เขารักแล้วก็ เมตตาคุณ เขาจะคอยปกป้องคุณไม่ว่าคุณจะผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรก็ตาม หรือว่า ใครก็ได้ที่เหมือนกับ เป็นคนที่จะเข้ามาในชีวิต เขาจะมาปกป้องคอยช่วยดูแลคอยเหมือนกับป้องกันภัยให้คุณแล้วก็เป็นที่พึ่งให้คุณได้ดีแค่คุณ เปิดหัวใจคุณ เปิดหัวใจคุณออกเพื่อ รับสิ่งดีๆเพื่อรับคนดีๆเข้ามา เปิดหัวใจแล้วก็เขาคนนี้ก็จะเป็นคู่ครองของคุณนะ เขาเป็นคู่ครองเพราะอะไรเพราะหัวใจของคุณมีกุญแจใช่ไหม มันเข้ากันได้พอดีมันเป็น สิ่งที่มันเกิดมาเพื่อกันและกัน คุณอาจจะได้มีการเดินทางไกลด้วยนะ ในความรักครั้งนี้คุณอาจจะได้เดินทางไปไหนเนี่ยมีเครื่องบินข้างบนเห็นไหม คุณอาจจะได้มีการเดินทางแล้วก็ไปพบเจอหรือว่า ได้เจอกันแล้วแล้วก็ได้ไปเดินทางไปพักผ่อนด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ย ความรักของคุณมันจะลงตัวได้เหมาะเจาะเหมือนเทียนกับถ่านเนี่ย ลงตัวได้เหมาะเจาะแล้วก็ เป็นอะไรที่เกิดมาเพื่อกันและกัน รองรับซึ่งกันและกันได้ดีแล้วก็ เขาหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ผ่าน ประสบการณ์ในการมีคู่ครองมาแล้วมีครอบครัวมาแล้วก็ได้ในอดีต แค่ คุณเปิดใจไม่ว่าเขาจะเคยผ่าน บทเรียนผ่านอะไรมาในอดีตก็ตามไม่เป็นไรขอแค่คุณ เตรียมตัวเตรียมใจรับ เตรียมตัวเตรียมใจรับเปิดรับไม่ต้อง ถึงขั้นที่ว่า จะฝ่าฟันหรอกนะแต่ว่าเราแค่เตรียมตัวเตรียมใจเพื่อ จะเจอเขาเพื่อจะได้รับสิ่งสิ่งนี้แล้วเขาจะ เข้ามาแบบรวดเร็วด้วยมันเหมือนกับว่า เป็นสิ่งที่ดีๆคุณจะมี ได้รับสิ่งที่เหมือนกับ จับต้องได้สิ่งที่จะ ผลตอบแทนอะไรกลับมาด้วยแล้วแถมคุณจะได้เจอคนรักอีกเนี่ย เป็นที่เหมือนกาน้ำร้อนที่ว่าเดือดพร้อมแล้วเตรียมตัวที่คุณจะได้เจอแล้ว ทั้ง ผลกำไรหรือว่าสิ่งอะไรที่คุณไปหวังไว้กำลังจะเข้ามาหาคุณแค่คุณใจเย็นๆรอแล้วก็แต่ว่า พอมันมาถึงคุณต้องคว้าไว้ให้ได้นะเพราะว่ามีเวลาน้อย คุณจะมัวเอ้อระเหยเหมือนกับปิดใจไม่ได้นะคุณต้องเปิดหัวใจไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือว่าคนรักก็ตามสิ่งดีๆก็ตามที่เขาจะเข้ามาในอนาคต คุณจะต้อง เตรียมตัวเพื่อรับสิ่งสิ่งนี้ วันนี้แม่หมออาจจะ เปิดไม่นานเท่าไหร่เนาะ ขอแค่อย่าดื้อนะ เชื่อฟัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เชื่อฟัง เทวดาประจำตัว ฝึกสมาธิอย่างนี้ดีแล้ว มันจะทำให้คุณ นิ่งพอแล้วก็ รับกับสถานการณ์อะไรที่มันจะเข้ามาถึงได้ แล้วยังไงต่อคะ หมอจะเปิดต่อกันไปเลยนะ นี่มันซ้อนกันอีกแล้ว โอ้โหเพื่อนๆ ไพ่การงานเลยเหรอเนี่ย เนี่ยการงานมาแล้วก็ความรักด้วย 4 ใบเนาะ ถึง 5 ใบเปิดวางได้ไหม เพื่อน ถึงเกินไหม เกินหน้าจอไหม ว้าว มีแต่การงานทั้งนั้นเลยแล้วก็ความรัก โอ้โห Emperor นี่ 10 เหรียญเลย ว้าว 9 เหรียญ เห็นไหม Temperance ด้วย นี่ ราชินีถือไม้เท้า ราชาถือเหรียญ นี่จบท้ายด้วยความสุข เคยไปจบ ความสัมพันธ์มา ไม่ว่าคุณหรือเขานะ สิ่งที่คุณเคยเป็นในอดีตอะคุณเคยเป็นเดอะแบกคุณเคยเครียดคุณเคยเอาปัญหานั้นนะมา สุมไว้กับตัวมาแบกไว้กับตัวจนเหนื่อยจนหนัก แล้วคุณก็ ตั้งกำแพงด้วย ตั้งกำแพง ว่า เหมือนกับ กลัวที่จะเจอคนใหม่ๆที่จะเข้ามากลัว ว่ามันจะซ้ำรอยเดิมอะไรเงี้ย แต่ว่า ไพ่อยากจะบอกว่าไม่ต้องกลัว สิ่งที่จะเข้ามามันจะ เป็นความรักที่ดี การงานก็ตามมันก็เป็นการงานที่ดี เป็นสิ่งที่ คุณจะต้อง เหมือนกับเติบโตอะไม่ว่าจะความรักหรือการงานอะ มันจะเติบโตมันจะขยายมันจะต่อยอดออกไปเรื่อยๆเนี่ย แล้ว คนคนนั้นน่ะ เขาก็จะ เตรียมพร้อมที่จะเดินทางมาแล้วอ่ะ เตรียมพร้อมที่จะเดินทางมาเพื่อสานต่อความรักครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามคนใหม่หรือคนเก่าก็ตามแต่ว่า วันนี้ไพ่ไม่ได้ขึ้นมาว่าเป็นคนเก่านะน่าจะเป็นคนใหม่ เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นเป็นคนดูดีมีเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม เขาจะชอบ ในการเดินทางท่องเที่ยวชอบในการเหมือนกับถ้าทำงานเขาก็จะ เหมือนกับไม่ทำงานอยู่กับที่อ่ะทำงานชอบไปโน่นทำตรงโน้นตรงนี้ทีอะไรเงี้ยเหมือนกับไม่ได้อยู่นิ่งกับที่ เนี่ยเขาก็รักในการงานของเขาเขาก็จะ เหมือนกับมีความก้าวหน้าในการงานในหน้าที่อ่ะ เหมือนคุณก็เป็นคนที่รักในการงานในหน้าที่ของคุณ แล้วพวกคุณจะได้เหมือนกับ ไม่ว่าจะทำงานด้วยกันหรือเปล่าพวกงานของพวกคุณก็จะขยายตัวต่อเนื่องเติบโตไป คุณจะได้ชนะอุปสรรคอะไรต่างๆมากมาย ไม่ต้องตั้งกำแพงให้เอากำแพงลงลดกำแพงลง ลดความเป็นเดอะแบกลง เพื่อที่จะเจอสิ่งใหม่ๆเจอคนใหม่ๆเนี่ย คนคนนี้ที่มีพลังงาน Emperor เนี่ย เขาจะเข้ามาถ้าคุณเป็นผู้ชายอ่ะคุณก็เป็นคนคนนี้พลังงาน Emperor แล้วก็ มา ทำให้ ทั้งสองคนเนี่ยถ้าคุณเป็นผู้หญิงใช่ไหมคุณก็จะเจอ Emperor เนี่ยคุณเป็นพลังงาน9เหรียญถึงแม้คุณจะเคยไปจบ จากในอดีตมาก็ตามคุณเคยไปผ่านการเลิกลาหย่าร้างก็ตามแต่ตอนนี้คุณ รักตัวเองคุณครบพร้อมคุณ มีทุกสิ่งทุกอย่างครบอยู่ในตัวแล้วอ่ะ สิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามาคือคู่ของคุณ ก็คือถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงคุณที่เจอ Emperor คนนี้คนที่มีความ เหมือนกับมั่นคงในหน้าที่การงานมั่นคงใน การเงินธุรกิจอะไรเขาจะเป็น คนที่จะเข้าเดินทางเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะเจอคุณถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายคุณก็จะเจอคุณผู้หญิงเนี่ยที่เขา มีความครบพร้อมอ่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นการเงิน แล้วเขาก็ เป็นคนดีมีเสน่ห์แล้วก็ รักตัวเองแล้วก็ พร้อมที่จะมอบความรัก ให้ผู้คนรอบตัวรอบข้างอ่ะ พวกคุณจะได้มาลงเอยกันแล้วก็มีความสุขเนี่ย มั่งมี มีเงินมีทองมีบ้านมีรถครบพร้อม สิ่งที่จะต้องเจอนะ จากการที่ไม่ว่าคุณหรือเขาเนี่ยเคยไปจบมาอดีตที่มันเจ็บปวดจากกะหัวใจเนี่ย เจ็บจนตุยแล้วเกิดใหม่เนี่ยตอนนี้คุณ ทั้งสองคนน่ะ มีพลัง balance ภายในตัวเอง balance พลังงานตัวเองได้ดีอ่ะ อยู่ใน เหมือนกับ นิ่งครบพร้อมแล้วก็ เข้าไปเหมือนกับฝึกสมาธิ ภาวนา นั่งสมาธิหรือว่า เขาเรียกอะไร สวดมนต์แผ่เมตตาอะไรเงี้ย คุณทำมันได้ดีแล้วคุณ balance พลังงานตัวเองได้ดีอ่ะ แล้วคุณน่ะมีความมุ่งมั่น ไม่ว่าจะทำหน้าที่การงานอะไรก็ตามอ่ะ คุณน่ะ มุ่งมั่นแล้วคุณก็ ทำมันได้สำเร็จในอนาคตคุณจะทำมันสำเร็จเนี่ย พลังงานของคุณที่เป็น ผู้หญิงนะหรือเป็นเพศที่สามก็ตาม King Emperor เนี่ย เขาก็เป็น King ถือเหรียญด้วยเหมือนกับทั้งมีการงานหน้าที่ที่อุดมสมบูรณ์แล้วมี ฐานะการงานการเงินที่ดีมั่งคั่งร่ำรวย คุณทั้งสองจะได้เจอกัน ต่างคนก็ต่างมี passion ในของตัวเองอ่ะ แล้วคนทั้งสองคนก็จะมาเจอกันและจะมาครองคู่กัน มีความอุดมสมบูรณ์เป็นความรักที่ เต็มที่ครบพร้อมเนี่ย happy ending ในอนาคต เดี๋ยวนะ อยากจะรู้ว่า สิ่งที่ คุณจะไขว่คว้าเนี่ยนอกจากความรัก แล้วอ่ะ มันคืออะไรนอกจากความรักนอกจากการเงินแล้วคืออะไร สิ่งที่คุณจะไขว่คว้าเนี่ยที่ไพ่ขึ้นมา สิ่งที่คุณจะจับต้องได้เนี่ย มันคืออะไรคะ ความรัก ความรักคนรัก โอ้ การ เดินออกจาก ความรักครั้งเก่ามาว้าว เจอ คู่ละ เจอคู่แล้วค่ะ ราชินีถือถ้วยกับราชาถือถ้วยมาเจอกันเนี่ย เคยจบจาก สิ่งเก่ามาเคยเครียดเคยวิตกกังวลในอดีตอ่ะ ไม่มีแล้วนี่ ปล่อยวางแล้วก็จะได้เจอกัน สิ่งที่คุณจะได้เจอ เขาจะเข้ามา support เข้ามา เป็นคู่ที่ จะส่งเสริมซึ่งกันและกันในด้านการเงิน เป็นทั้งพ่อหมอแม่หมอได้นะเนี่ยทำภารกิจหน้าที่เนี่ย ทำภารกิจหน้าที่ แถมยัง งานจะยุ่งด้วยนะเนี่ย สิ่งที่คุณจะไปทำด้วยกันมันก็อาจจะมีบ้างที่ว่าถ้าเกิดงานยุ่งงานอะไรมันก็จะมี การเหมือนบางครั้งก็จะไม่เข้าใจกันบ้างแต่ว่า ก็ให้ค่อยๆใจเย็นๆนั่นแหละค่อยๆคุยกันเนี่ย คุณทั้งสองคนเหมือนกับ มี passion ในหน้าที่การงานเหมือนกัน เนาะ แม่หมออยากรู้ว่า แล้ว คุณทั้งสองคนจะได้เจอกันเมื่อไหร่โอ้ บอกว่าสิ่งที่จะจับต้องได้เนี่ย จะมาเมื่อไหร่คะ ขอถามหน่อยสิ่งที่จะจับต้องได้จะมาเมื่อไหร่คะพี่ไพ่ ขอบอกตรงๆบอกเพื่อนๆให้ตรงๆเลยนะ สิ่งที่จับต้องได้จะมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวนะไพ่ยังไม่บอกอ่ะ เดี๋ยวนะเมื่อไหร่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  สิ่งที่จะจับต้องได้เนี่ยจะมาเมื่อไหร่3 วัน3 สัปดาห์3 เดือน โอเคไหม หรืออาจจะเป็น4 เดือนก็ได้เพราะว่าขึ้นมาเป็น1ถ้วยด้วยอ่ะ3 4 สัปดาห์4 วันหรือ4 เดือนก็ได้นะ เพื่อนๆก็คอยหน่อยนะแล้วก็ ปรับสมาธิตัวเองให้ดีอย่างนี้แหละ แล้วก็ไม่ฟุ้งซ่าน สิ่งที่ดีๆจะเข้ามาคนที่จะมาคอย support มาคอยเหมือนป้องกันเหมือน ดูแล มาดูแลซึ่งกันและกัน ขอแค่เปิดใจ แล้วก็เจอจะได้เจอนะ เนี่ยทั้งการเงินทั้งสิ่งที่จับต้องได้ด้วยก็กำลังจะเข้ามานะ Emperor ใต้สำรับว้าว พลังงานที่หนักแน่นที่มี passion ของเพื่อนๆจะดึงดูดสิ่งนี้เข้ามา วันนี้มัน ไม่ยาวเนาะ แม่หมอก็ขอให้รับพลังงานดีๆไปแล้วก็ ทำใจให้สบายๆถือศีลภาวนานั่งสมาธิไป แล้วสิ่งนี้จะเข้ามา ให้เพื่อนๆได้พบได้เจอในเร็วๆนี้แหละ ขอให้ทุกคนเจอเขาเร็วๆแล้วก็เจอสิ่งที่จับต้องได้เร็วๆ วันนี้แม่หมอก็ไปแล้วนะคะขอบคุณที่มาชมคลิปของแม่หมอนะคะสวัสดีค่ะ